จ้าพี่น้องปองไปเบิดสุผู้สุคนจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทย ต่างประเทศพี่น้องจ้ากราบสวัสดีทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เขามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้องเห็นหมอจังสี่บ่มีหยังหลายมีแต่แกงหน่อไม้ทั้งนั้นจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้อีกแล้วจ้าอันนี้ต้มสุกและต้มจืดได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ไปใส่น้ำยานางเลยจ้า ใส่น้ำยานาง แกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องสิวะ อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เนื้อมาจะใส่เนี่ย
แกงหน่อไม้ใส่น้ำยานาง
เอาปุ๊บอย่างนี้เนาะ
ขุ่นๆเด้อจ้าพี่น้องน้ำยานางสีเขียวสีได้ขางอยู่นี่ จ้าพี่น้อง โอ้ยกอง ทุ่งใส่เพิ่นอุ้ย เมื่อกี้กอง อันนั้นติดกับเตาโหดพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องเห็นสัตว์ นี่ใส่น้ำลงน้ำยำนางลงไปจ้า คือเก่าแหละจ้าพี่น้องจ้าก็ใส่ข้าวเบื่อเนาะข้าวเบื่อตำใส่กับบักพริกจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวแช่น้ำนี่แหละพี่น้อง ข้าวสารเนาะข้าวสารจะเป็นข้าวเหนียวแช่น้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง ข้าวเบื่อ ลงไปจ้า อุ้ย เสียงขวดขูดโคก นี่จ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวแช่น้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง ข้าวสารเหนียวเนาะ คือเก่าหั่นแหละ แกงหน่อไม้ แต่ว่ามื้อนี้ออนมีแต่เห็ดเฟืองใส่เด้อจ้ะพี่น้องเห็ดเฟืองหรือว่าเห็ดฟางนั่นเองจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ อันนี้เห็ดเฟืองจ้ะพี่น้องหรือว่าเห็ดฟางเนาะมื้อนี้สิแกงใส่อันนั้นเด้อจ้ะพี่น้องใส่ผักกะแยงจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วก็ใส่ อัน ยอดบักอื้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะแกงใส่ซ้ำนี้เอาเห็ดลงไปเด้อจ้ะ คิดฮอดแกงใส่เห็ดพอได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป็นหน่วยแบบนี้เนาะ เอาลงไปเด้อจ้า เป็นเมื่อยๆสั่นๆพี่น้องเอ้ยบ่สบาย ใส่ลงไปแล้วจ้า ลูกโดดก็เป็นสีแดงเด้อจ้าบ่มีบ่พริกดิบจ้ะพี่น้อง เอาสีแดงใส่ โอ้ยอ่อนว่ามันอยากอันนี้ได้ เดี๋ยวให้เพิ่น หม้อฮ้อนแล้วเฮามาปรุงกันเนาะจ้ะพี่น้อง ปรุงคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องมักรสชาติแบบไหนก็ใส่แบบนั้นแหละจ้ะพี่น้องจ้ะเนาะ มักแบบไหนก็ใส่แบบนั้นแหละจ้ะ บางครอบครัวก็กินบ่คือกันเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ออนเห็นอันพี่น้อง ข้างบ้านเพิ่นแกงเพิ่นบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อเด้จ้ะพี่น้องเพิ่นแกงแบบไทยๆนะจ้ะพี่น้องบ่ใส่ข้าวเบื่อเนาะเพิ่นสิใส่ตะไคร้ใส่หอมแดงนำจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ออนแกงแบบลาวๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ แกงแบบลาวๆเฮาก็สิขุ่นๆใส่ข้าวเบื่อขุ่นๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จ้ะพี่น้องรอให้มันเดือดก่อนนะจ้า นี่หม้อฮ้อนแล้วพี่น้องเราก็สิมาปรุงเครื่องเลยจ้ะพี่น้อง คือเก่าแหละจ้ะใส่ปลาแดกแป้งนัวไปซั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ปลาน้ำปลาร้า แกงหน่อไม้ต้อง น้ำปลาร้าหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องจังแซ่บ ใส่ผงนัวลงไปจ้า ลืมเปิดแฟลช นี่ ใส่หลายแซ่บหลายเลยจ้ะพี่น้องอย่าล้ำ <laughs> ผงนัว
แม่กินเป็นไหม
อะไร
กินเป็นไหม
กินอะไรลูก
ไอติม
ไอติม เออ เข้ามาแล้วซื้อ
ไม่
ใส่รสดีจ้าพี่น้อง
มาดิ มาดิ
เออแล้วก่อนแม่ถ่ายคลิปอยู่ จ้ะพี่น้องจ้า ใส่ น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ เพิ่มน้ำปลานิดนึงจ้ะพี่น้องจ้า นี่ จ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดฟางจ้ะพี่น้องจ้ะเป็นหน่วยคล้ายๆเห็ดเพาะเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะคือใส่เห็ดเพาะแล้วก็สิกินแซ่บๆแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเห็ดเพาะแพงแพงจ้ะพี่น้องอยู่นี่เนาะอยากกินอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย แต่ก็แพงโพดเนาะ ก็ได้กินอันนี้เป็นหน่วยเห็ดฟางเป็นหน่วยไปก็เดียวกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ รอลุ้นตอนสุกเดียวกันจ้า สุกแล้วจ้ะพี่น้องออนก็สิใส่ผักสะอมลงไปเนาะจ้ะพี่น้องสิแบ่งให้อันข้างบ้านก่อนเพราะว่าย่านเพิ่นบ่กินผักขะแยงคือเฮาเนาะจ้ะพี่น้องออนก็สิใส่แต่ผักขาผักขามีนิดนึงจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวมาใส่ลงกันเลยจ้ะ นี่จ้ะผักขาใส่ลงไปนิดนึง ก็สิตักแบ่งให้เพิ่นก่อนแล้วออนก็สิใส่ผักขะแยงจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ ย่านเพิ่นบ่กินผักกะแยงเนาะ พี่คนไทย ข้างบ้านนี่แหละจ้ะมีหยังกับปันกันกินจ้ะพี่น้องจ้ะ ซิมก่อน แซ่บแล้ว จ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ของเรา เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวแบ่งให้อัน พี่น้องงอนลืมใส่ยอดฟักทองจ้ะพี่น้องจ้าใส่ฟักทองลงไปก่อน นี่ ลืมใส่ยอดฟักทองจ้ะพี่น้องจ้า ลืมหน้าลืมหลังลูกวนได้กะ นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลย นี่ สิให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเคยกินบ่ อันนี้คือยอดหมักดินใหม่จ้ะพี่น้องหรือว่าหมักยอดหมักดินฟ้านั่นเองพี่น้องมาเผาไฟแล้วกินกับแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ นี่ แกงเนี่ยออนก็สิตักแบ่งให้ พี่คนข้างบ้านก่อนในออนจะสิคอยใส่ผักกะแยงจ้ะพี่น้องจ้ะ อือหือ ใส่นี่นิดนึงลงไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รู้สึกว่า <laughs> มันบ่นัวปลาแดก คนมักปลาแดกเนาะเขากินไปก็สิว่าเค็มเนาะ เดี๋ยวออนตักแบ่งให้ พี่เขาก่อน เดี๋ยวสิใส่ผักกระแยงเลยจ้ะพี่น้อง นี่แบ่งแล้วออนก็สิใส่ผักกระแยงลงไปเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยมืดๆนะ เดี๋ยวใส่ผักกระแยงลงไปจ้า เห็นบ่เสียงโดนดุกใส่นี่คือผักกระแยงจ้ะพี่น้องใส่ลงไปจ้ะ นี่ โอ้ยหอมผักกระแยงหอมหอมพี่น้องจ้ะ
แล้วออกไปให้ตีเลย
พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ หอมผักกระแยงแบบโอ้โห คิดฮอดบ้านเฮาจ้ะพี่น้องจ้ะ
ไป ให้ออก
แซ่บสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ฝาก กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้าพี่น้องจ๋าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้านี่ แกงหน่อไม้ของเรา แซ่บๆจ้ะพี่น้องไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า